สวัสดีครับ ผมช่างเบิร์ดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถอดตัวนี้นะครับ toyota yaris สองพันสิบสี่ นะครับผมตัวนี้นะครับ วิธีถอดก็งัดออกมาได้เลยนะครับ ข้างในจะเป็นกิ๊บนะครับ นี่ครับ งัดออกมาแล้วก็นี่ครับ จะมีเนี่ยครับ ปลั๊กอยู่ ก็ดึงปลั๊กออกมาได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมจะมีปลั๊กอยู่ จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ นี่ครับ หาสว่าน ไขควงนะครับ ไขควงไขออกได้เลยนะครับ วิธีถอดก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรของ โตโยต้า ก็ดึงออกมานี่ครับ ก็ กดกิ๊บ ปลั๊กออกได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับผม